ประกันชีวิตแบบที่ หนึ่ง แบบชั่วระยะเวลาหรือแบบเทอม เป็นประกันชีวิตที่มีความคุ้มครองสั้นๆ แค่เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่ง เบี้ยประกันถูกและเป็นเบี้ยคงที่ หากเสียชีวิตระหว่างสัญญาจะได้รับเงินทุนประกัน หากมีชีวิตอยู่จนครบอายุสัญญา อันนี้จะไม่มีเงินคืนให้นะคะ ก็คือเป็นศูนย์เลย ถ้าทุกคนนึกไม่ออกให้นึกถึงเวลาที่เรากู้บ้านหรือทำสินเชื่อ ทางธนาคารจะให้เราทำประกันสินเชื่อนั้นไว้ หากเราอยู่จนครบสัญญาสินเชื่อ เราจะไม่ได้รับผลประโยชน์จากประกันคืน แต่หากว่าเราเสียชีวิตระหว่างการผ่อนบ้าน ธนาคารก็จะรับเงินจากทุนประกันของเรา ยกตัวอย่างนางสาว เอ อายุ สามสิบ ปี นางสาว เอ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำความคุ้มครองให้ชีวิตตัวเองมากๆ ช่วงนี้นางสาว เอ มีเหตุให้ต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น เลยเลือกทำประกันแบบเทอมหรือแบบชั่วระยะเวลาไว้ เป็นสัญญาแบบ ยี่สิบ ปี นางสาว เอ จะต้องจ่ายเบี้ยประกันปีละประมาณ สองพัน กว่าบาท หากครบสัญญา ยี่สิบ ปี นางสาว เอ ยังมีชีวิตอยู่ สัญญาสิ้นสุดและนางสาว เอ จะไม่ได้เงินคืน แต่หากนางสาว เอ เสียชีวิตระหว่าง ยี่สิบ ปีนี้ ผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้รับเงิน หนึ่งล้านบาทนั้นไป ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลย